อ่าเกมวันนี้ครับเป็นไงบ้างของยูไนเต็ด
So what do you think about the game today? What can Chiang Mai United do today?
Actually, we, we came to win this game. This was our plan.
ครับที่จริงถ้าตามแผนเนี่ยก็คือต้องมาต้องการมาเพื่อชนะนะครับ
And uh, yeah, more than one hour it was looking okay for us, and we were leading the game. And then one set piece uh, is bringing Chiang Mai back and also bringing a, a second power then, and then it was very hard for us to come out of our own half again.
นะครับก็มีช่วง 60 นาทีแรกนะครับที่เรายังสามารถเล่นได้ดีอยู่นะครับจนกระทั่งมีลูก set piece ที่เชียงใหม่ FC ได้แล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้ ที่ทำให้เขามีลูกพื้นนะฮะแล้วก็สามารถกลับเข้ามาสู่เกมได้ แล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อนข้างจะเป๋ไปเลยนะไม่สามารถพาบอลมาเกินครึ่งสนามได้นะ
So we got into the second half. I think we can we can be okay and satisfied today to uh, to leave here with one point, because uh, even when we have the big chance at the end to, to score the winning goal uh, with the with the last second of the game, uh, that this would maybe be a little bit too much because uh, Chiang Mai FC had a good performance today and make it very difficult for us to get access into the game.
นะเพราะฉะนั้นถ้าดูในส่วนของเกมในครึ่งหลังแล้วนะครับเขาก็ถือว่าโอเคแล้วที่สามารถเก็บแต้มเป็นหนึ่งแต้มได้นะครับก็ถึงแม้ในช่วงท้ายเนี่ยในวินาทีสุดท้ายของเกม เราจะมีโอกาสที่จะทำประตูได้ก็ตามนะครับเขามองว่าเชียงใหม่ FC นี่ถือว่าเล่นได้ดีเลยในวันนี้นะครับ
Actually, from the beginning, we had big problems with the mobility and agility of the uh, Chiang Mai attacking players, number seven, number nine, they're always moving a lot, so it was very difficult for our defenders and holding midfielders to, uh, to stay on position, and uh, this was giving many space for them, and this was making us problems till the end of the game.
ครับช่วงแรกของเกมครับเขามองว่าในเรื่องเกมรับของเชียงใหม่ยูไนเต็ดก็มีปัญหานิดนึงนะครับกับการที่เบอร์ 7 ของแล้วก็เบอร์ 9 ของเชียงใหม่ FC เนี่ยมีการเคลื่อนที่ตลอดเวลานะครับซึ่งทำให้มันมีพื้นที่ว่างในการเจาะทีมเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับ
If we could play more quiet and more patient in our ball possession and would be more aggressive and uh, play a better counter pressing, then it would be more possible today than one point.
นะเพราะนั้นสำหรับวันนี้นะถ้าทางเชียงใหม่ยูไนเต็ดเนี่ยสามารถครองบอลได้ดีกว่านี้ เคลื่อนบอลได้เร็วกว่านี้นะครับแล้วก็รวมไปถึงตอนที่เล่นเกมรับดุดันมากกว่านี้ counter pressing ได้เร็วกว่านี้ น่าจะมีโอกาสสูงมากกว่านี้นะครับที่จะสามารถชนะในเกมเกมนี้ได้นะครับ
But like I said at the end, we are happy with the point here. This was the first derby ever in history, uh, and many, many emotions inside, also coming from outside into the pitch. Uh, and uh, uh, had the missed penalty Chiang Mai FC at the beginning as well. So we can really happy be with this point today.
นะเพราะนั้นแต่ก็ย้ำอีกครั้งนะก็มันเป็นครั้งแรกดาร์บี้ครั้งแรกนะครับระหว่างเชียงใหม่นะครับมันเป็นเกมของอารมณ์ซะมากกว่าครับแล้วก็กับการที่เชียงใหม่ FC มีโอกาสมากมายรวมไปถึงจุดโทษในช่วงต้นเกมนะครับแล้วยิงไม่เข้าเนี่ยเขามองว่าเขาก็ happy แล้วกับการที่ออกจากสนามนี้แล้วได้ไปหนึ่งแต้มนะครับ
And this point is helping us More than uh, the home team.
นะเพราะฉะนั้นเขามองว่าหนึ่งแต้มนี้ล้ำค่าสำหรับทีมเยือนสำหรับเชียงใหม่ยูไนเต็ดมากกว่าเชียงใหม่ FC นะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับโค้ชครับ
ครับ.